สวัสดีทุกคนจ้า มีใครรู้จักบ้างมันเห็บมันเหน็บ มันหำแล้วแต่ใครจะเรียก รสชาติจะเหมือนแบบมันผสมเผือกนะมีแคลเซียมสูงนะ ช่วยล้างพิษในร่างกายแล้วก็ปรับระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนเหมาะสำหรับสตรีในวัยหมดประจำเดือนอย่างพวกเรา <laughs> ต้องเรียกพวกเรา หมายถึงพวกเรานี่แหละ50 อัพนั่นนะ นี่เป็นสมุนไพรแก้ท้องร่วง แล้วก็ดีต่อระบบทางเดินอาหารนะจ๊ะ คุณหน่อยบ้านไร่พยอมให้มา คุณหน่อยนี่ผลผลิตของคุณหน่อยนะจ๊ะ ที่คุณหน่อยให้มา ตอนนั้นเราลืมบอกเลยว่า หลายๆอย่างที่คุณหน่อยให้มานี่ยังเหลืออยู่หลายอย่างอันนี้เราจะเอาไปขยายต่อเพาะต่อไปฝังไว้ในดิน เดี๋ยวจริงๆกิ่งเขาตัดปักชำได้นะ พวกกิ่งเขาเนี่ยจะตัดปักชำได้ พอตัดแต่งกิ่งนะเพิ่งจะเห็น ว่า มีมันเห็บมันเหน็บของคุณหน่อยขอให้คุณหน่อยหายไวๆนะจ๊ะคุณหน่อยคุณหน่อยบ้านไร่พยอม ขอให้คุณหน่อยหายป่วยไวๆเลย จากวันที่20กันยาที่คุณหน่อยล้มป่วยด้วย โรค เส้นเลือดในสมองตีบนะ20กันยา20ตุลา20พฤศจิกา20ธันวาก็ น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะตอนนี้คุณหน่อยถ้าคุณหน่อยดีขึ้นก็ทักไลน์หาต้อมบ้างนะจ๊ะ เนี่ยมีของคุณหน่อยที่ให้มาเนี่ยเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยไปฝังไว้ แล้วก็จะขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆไม่กินไม่กิน ฮะดูสิลูกโตเนี่ยอันนี้ถือว่าลูกโตเนี่ยดูจากนิ้วเราเห็นปะ ถือว่าลูกเขาใหญ่อยู่นะ หน้าตา หลายคนก็ยังไม่รู้จักนะ หลายคนก็ยังไม่เคยรู้จัก เราก็เพิ่งมารู้ตอนคุณหน่อยส่งมาให้ปลูกนี่แหละ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณหน่อย ไปแล้วเด้อหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ พวกเราชีวิตพวกเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ เมื่อคืนมีอาการเจ็บตาข้างขวานะเรา ทั้งที่ไม่ได้เจ็บตามานานมากมาก อาการมึนๆเวียนๆก็ยังมีอยู่ คือเมื่อวานจับเวลาในช่วงเวลาที่เรา ปวดหัวเวียนหัวมัน ประมาณ บ่ายโมง50 นะ แล้วก็ล้มตัวลงนอน พอล้มตัวลงนอน มันก็ยังมึนๆจนกระทั่งไปถึง บ่าย 3:30 อ่ะอาการจะดีขึ้น แต่ถามว่า มันยังมึนอยู่ในหัวมันก็มึน เดี๋ยวเราก็ต้องไปตรวจสุขภาพหน่อย เพราะว่า ไม่รู้มันเป็นอะไรไง หลายคนก็จะเป็นเหมือนเราเนี่ยแหละเวียนเวียนมึนๆอยู่เงี้ย ใช่ป่ะแต่อย่าไปตรวจให้มัน ให้คุณหมอดู ว่ามันเป็นอะไรกันแน่ วัยเฒ่าชรามันจะมีนู่นนี่นี่นั่นเดี๋ยวเป็นนั่นเดี๋ยวเป็นนี่อะไรแบบเนี้ย ของเรานี่ส่วนมากนะที่จะเป็นก็คือ มีปัญหาข้อเข่าใช่ป่ะ ปัญหาข้อเข่า ปวดเอวปวดหลังเวลาขุดเอาจอบมาขุดดินขุดอะไรเงี้ยจะมีอาการกล้ามเนื้อหลังอักเสบ นั่งมากๆปลูกผักก็มีอาการเจ็บเข่า เจ็บตานี่เพิ่งจะมาเป็นเมื่อวานตาข้างขวาเนี่ย นานแล้วที่ไม่ได้เจ็บตานะ มีอยู่ช่วงที่เราเจ็บตาแล้วเราไม่ค่อยลงคลิปอะ ลงบ้างไม่ลงบ้างหายหายน่ะ คือทุกคนน่ะเวลาเจ็บป่วยมันไม่สบายตัวไงเข้าใจป่ะ มันไม่สบายตัว หลายคนรู้ดี มันไม่สบายตัวเลย แล้วมันไม่อยากทำนู่นทำนี่ไม่อยากทำอะไรใดๆทั้งสิ้น นะ แต่พอมันดีขึ้นมันก็จะทำนู่นทำนี่อีกแล้ว <laughs> นี่เพิ่งจะเก็บกวาด ไปดีกว่า อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อ ดำเนินชีวิตอยู่ในกรอบของกฎหมายบั้นปลายจะได้มีความสุข